จะเกิดอะไรขึ้นโรงงานขนมจีนมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ถ้า กระต่ายป่าวันนี้
จะพาทุกคนไปชิมขนมจีนมีโรงงานทำขนมจีนเป็นของตัวเองค่ะ
ที่
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านขนมจีนข้างบ้านค่ะ เชื่อว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้าน ที่มีโรงงานขนมจีนใหญ่โตแบบนี้อยู่หลังร้านค่ะ เรียกได้ว่าทุกจานคุณจะได้กินขนมจีนที่สดใหม่แน่นอน แถมบรรยากาศร้านเขาก็ตกแต่งได้น่ารักมาก นี่มันร้านขนมจีนหรือคาเฟ่ค่ะทุกคนนั่งก็กว้างขวางที่จอดรถก็เยอะมากๆ
ที่
วันที่ไปเนี่ยฝนตกพรำๆทั้งวันอากาศดีมากๆค่ะ แล้วทำไมพูดว่าขนมจีนฉันจะต้องจีบปากจีบคออะไรขนาดนั้นน่ะ นี่ถือว่าเป็นร้านขนมจีนคลิปแรกที่ถ่ายลงช่องเลยค่ะ
เพราะว่า
เวลาฉันพูดว่าขนมจีนรู้เลย
รู้
มีเพื่อนเป็นกระเทยชัวร์โอ้ยไม่เชื่อใช่ปะลองพูดคำว่าขนมจีนดูสิคะ ถ้าจริตมาแบบหมิวให้เอะตัวเองไว้ก่อนเลย ที่ร้านเนี้ยนอกจากขนมจีนอร่อยแล้วบอกเลยว่ายำเด็ดมาก
ยำ
ขนมจีนก็คือเลิศไม่ไหวข้าวกะเพราไข่ข้นก็คือดีกันทีฉุนไป3บ้าน8บ้านจ้าที่นี่เขามีน้ำยาปู
ข้าว ผัด น้ำยา
น้ำยาน้ำเงี้ยวป่าน้ำพริก
น้ำยา
แล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ อร่อยมาก และที่เห็นอยู่นี้ก็คือยำขนมจีนทุกคนขนมจีนเป็นอะไรที่แบบแซ่บมากเลยอะรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีผสมผสานรสชาติได้ลงตัวสุดๆ
ยำ ผสม
กรรมการอึ้ง คนกินก็อึ้งค่ะ นี่บอกเลยว่าเชิญในเต้าคนหิวทั้งหลาย รีบสตาร์ทรถตามไปสร้างตำนานด่วนๆเลยค่ะ